สวัสดีครับผมทนายเดชานะครับ เมื่อวานนี้ผมไปที่สภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี ก็พาผู้เสียหาย2คนที่ไปซื้อรถจากเต็นท์มือสองแล้วรถมันชำรุดบกพร่อง หรือที่เรียกว่า ซื้อรถมือสองแล้วมันไม่ตรงปกนะครับ ไม่ตรงปกนะฮะ ซื้อมาแล้วก็ล้อหลุดบ้าง ประตูหลุดบ้าง หลังคาเป็นสนิมบ้าง นะ อะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะมากมายก็พาไปเจรจากับทางเจ้าของเต็นท์เขาส่งทนายความมาเจรจา ก็คุยกันด้วยดีครับเขายินยอมรับผิดชอบ แล้วก็รับรถกลับคืนไป ยกเลิกสัญญา ซื้อขายยกเลิกสัญญากับไฟแนนซ์ที่ผู้เสียหายไปทำกับไฟแนนซ์ไม่ต้องผ่อนชำระ เป็นเวลา5 ปีก็จบสิ้นกันไป แล้วก็กำหนดให้เรียกค่าเสียหายได้ ค่าเสียหายก็เจรจากัน ก็ไปลงประจำวันกันที่สถานีตำรวจภูธร ปากเกร็ด นะครับ ก็อยากจะกราบเรียนเมื่อวานนี้นะครับ ต้องขอบคุณทางผู้กำกับโรงพักปากเกร็ดพนักงานสอบสวน นะและทุกๆท่านที่ให้ความร่วมมือจน สามารถเรียกความเป็นธรรมให้กับ เจ้าผู้บริโภคได้สำเร็จ ก็ฝากนะครับว่าการซื้อรถมือสองนั้น นะ เวลาเราไปซื้อเนี่ยมันต้องมีสลากติดที่กระจกรถนะครับ ว่ารถเนี่ยเป็นรถลำดับที่เท่าไหร่กี่มือแล้ว นะจมน้ำหรือเปล่า นะครับหรือว่าชนหนักหรือไม่อะไรสภาพรถอะไรต่างๆมันต้องชัดเจน ถ้าไม่ติดสลากก็มีโทษจำคุก นะครับหลักฐานการรับเงินก็ตรงไปตรงมาไม่ใช่ว่า นะรับเงินมากแต่เขียน หลักฐานการรับเงินน้อยอะไรอย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้ก็มีโทษจำคุก6 เดือนอยู่แล้ว ก็สคบก็มีหน้าที่รับผิดชอบก็ฝากสคบลงพื้นที่ตรวจสอบหน่อย เดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าเหมือนบ่อนการพนัน ชาวบ้านรู้ตำรวจไม่รู้นะครับ การขายสินค้าที่มันไม่ตรงปกเนี่ยมันมีความผิด นะแต่ไม่ใช่ฉ้อโกงนะเขาเรียกว่าความผิดทางการค้า ข้อหา ขายของโดยหลอกลวงเกี่ยวกับคุณภาพของสินค้าอันเป็นเท็จจำคุก3 ปีนะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 271 แจ้งความยอมความไม่ได้ด้วยนะ แต่คดีนี้ตกลงกันได้ก็เลยไม่มีการดำเนินการตามกฎหมายต่อไปก็เป็นเรื่องของสคบว่าจะเอาไงต่อไป ผมก็ภูมิใจที่ช่วยเหลือประชาชนสำเร็จใครได้รับความเดือดร้อนก็ติดต่อมาที่ทนายคลายทุกข์เห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ